สมาธิสั้นก็เป็นเรื่องราวของโรคทางสมองอีกโรคหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าในกลุ่มของเด็กๆที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของสิ่งที่จะเกิดขึ้นควบคู่กันไปกับอาการของออทิซึมหรือออทิสติกด้วยนะครับ สมาธิสั้นนี้ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากเรื่องของการพัฒนาการของสมองที่ผิดปกติไปนั่นเอง เช่นเดียวกันครับ มีการล่าช้าของการพัฒนาการ ซึ่งจริงๆแล้วสมาธิสั้นเกิดขึ้นในทั้งในเด็กและในผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าจะเกิดขึ้นในวัยไหน ตอนไหนก็ตามก็ยังสามารถที่จะรักษากันได้ครับ ก็คืออาการที่ไม่สามารถจดจ่อในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จลุล่วงได้ ยกตัวอย่างง่ายๆในเรื่องของการเรียนของเด็กเนี่ย สมมติว่าเขาอยากจะเขียนตัวหนังสือสักตัวหนึ่ง อยากจะวาดรูปภาพสักตัวหนึ่ง เป็นการบ้านที่ครูให้ทำในชั้นเรียน เด็กไม่สามารถทำได้เลย เด็กกลุ่มสมาธิสั้นนี่ทำนิดเดียววอกแวกไปอย่างอื่นแล้วครับนะบางทีกำลังจะเขียนกำลังจะอ่านอะไรสักอย่างหนึ่งไม่จบสักทีหนึ่งไม่จบสักเรื่องหนึ่งเนี่ยกลุ่มนี้คืออาการที่เด่นชัดมากในเรื่องของสมาธิสั้น และทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการเรียนรู้ตามมา เพราะสมาธิที่สั้นทำให้เรียนรู้ไม่ได้ เด็กกลุ่มสมาธิสั้นมักจะมีปรากฏการณ์ของเรื่องราวของสมาธิดีสำหรับเรื่องที่ตัวเองสนใจเท่านั้นครับดีมากๆบางคนดีมากครับถ้าสนใจ แต่เรื่องไหนไม่สนใจนี่โอ้ไม่มีสมาธิเลยครับ สมาธิสั้นมักจะเป็นอาการที่เกิดความบกพร่องของการพัฒนาการของสมองครับนะมันเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็กๆได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าในระหว่างที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรามีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่มีโอกาสเป็นได้ สมองคนเรานั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า plasticity plasticity นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองในเชิงของการที่เปลี่ยนแปลงแย่ลงก็ได้ ดีขึ้นก็ได้ การเปลี่ยนแปลงแย่ลงก็มีโอกาสเป็นได้ทุกอย่างดังนั้นเราจะเห็นว่าในผู้ใหญ่บางคนที่ไม่เคยมีอาการทางจิตมาก่อนก็จะเกิดอาการทางจิตได้ ซึ่งอาการทางทางจิตนั้นปัจจุบันนี้เชื่อแล้วว่าอาการจิตเวชทุกตัวเลย ทุกโรคเลยนะครับ เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในสมองไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ ที่การรักษาเนี่ยคล้ายคลึงกับที่เรารักษาในกลุ่มเด็กคนไข้ออทิสติกนะครับ วิธีการกระตุ้นตำแหน่งการกระตุ้น การกำหนดความแรงหรือว่าวิธีการในการที่จะ กำหนดระยะความถี่ในการกระตุ้นจะคล้ายคลึงกันหมดเลยครับ เราสามารถใช้โปรโตคอลแทบจะเรียกว่าโปรโตคอลเดียวกันเลยในการกระตุ้นครับ ด้วยเครื่องมือที่เราเรียกว่า เครื่องกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กครับ สำหรับคนที่มีปัญหาที่คิดว่าตัวเองมีสมาธิสั้นไม่สามารถที่จะทำการงานต่างๆได้สำเร็จลุล่วงได้เหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นเด็กที่พ่อแม่สังเกตเห็นนะครับว่าเด็กเรียนรู้ต่างๆได้ยากเนื่องจากไม่มีสมาธิในการที่จะจดจ่อในการทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งหรือผู้ใหญ่ก็ตามที่เริ่มมีสมาธิวอกแวกแล้วก็ไม่สามารถจดจ่อที่จะทำงานได้เนี่ยสามารถมาปรึกษาได้นะครับโดยที่วิธีการในการรักษานั้นไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่มีความเจ็บปวดอะไรด้วยวิธีการที่เราจะรักษากันด้วยการกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กครับซึ่งการรักษาก็เป็นไปได้อย่างง่ายๆผลลัพธ์ก็เป็นไปได้ง่ายๆเลยครับไม่ยุ่งยากอะไรครับ